อ้าวครับผม วันนี้วัน ศุกร์นะครับผมนะครับเราก็จะเตรียมส่งสินค้ากันนะครับวันนี้อะไรเราก็เข้ามาครบกันแล้วนะครับก็เตรียมส่งนะครับวันนี้ก็จะมีส่ง Easy ทู กันอีกสองลำนะครับเป็นตัว อ่า สิบเจ็ดลิตร หกใบพัดนะครับผมนะครับของคุณกิติศักดิ์นะครับแล้วก็ของคุณ นัทธิยาเนาะครับลุ่มแก้วนะครับผมนะครับตามด้วยมี เครื่องชาร์จแบตนะครับผมเข้ามาอีกเยอะเลยอ้าวไหนน้องนายดูดิวันนี้มีแบตเตอรี่อะไรเข้ามาอีกนะครับ เป็น โอเคเซลนะครับเป็นโอเคเซลก็เข้ามาแล้วนะครับกรอบสีดำนี้เนาะเข้าเข้ามาเยอะเลยที่ลูกค้าเรียกร้องแล้วก็มีอะไรมาอีก มีแท็กทูนะครับเป็นเคสตัวใหม่นะแกะออกมาดูดิ นี่นะครับสวยเลยนะครับแท็กทูตัวนี้นะครับผมนะครับแล้วก็ อ้าวลูกค้าอยากได้ อ่าหัวเซรามิกเรามีไหมหัวเซรามิก เออหัวเซรามิกนะครับต้องการจะพ่นอ่าฮะให้มันละอองหนาแน่นขึ้นก็ใช้เป็นหัวเซรามิกเรามีอีกนะครับอ้าวปั๊มแปดลิตรมีไหมลูก นะครับ
ปั๊มแปดก็มี
นี่ปั๊มแปดลิตรนะครับผมเป็น brushless แปดลิตรนะครับมีเยอะเลยนะครับผมปั๊มห้าลิตรมีไหมลูก ห้าลิตรก็มีอีกนะครับห้าลิตร brushless ห้าลิตร ถ้าหัวหัวมันพังซื้อแต่หัวไปเปลี่ยนได้ไหม
ได้
ได้กี่ร้อย ไม่กี่ร้อยใช่ไหมหัวมันนะครับมีทั้งหัวซ่อมห้าลิตรแล้วก็แปดลิตรนะครับผมนะฮะอยากได้หัวเจ็ตมีไหมลูกหัวเจ็ตอ่ามีอีกนะครับใครต้องการเอาไปพ่นอ่าพืชสวนนะครับผมมีแบบพ่นหัวเจ็ตถ้าหัวเจ็ตพังอ่ะ
หัวเจ็ดก็มี
เปลี่ยนอะไหล่ได้ไหมมีอีกนะครับอะไหล่หัวเจ็ตก็มีนะครับผมเป็นอ่าชุดมอเตอร์นะครับผมชุดมอเตอร์นะครับ นะฮะ อ่า ชุดมอเตอร์มีอีกนะครับ โอเคแล้วมี อ่าแล้วก็งานซ่อมเราก็ซ่อมเครื่องชาร์จนะครับผมตอนนี้ซ่อมได้เยอะเลยแล้วก็สินค้าเตรียมนำส่งกันอีกเยอะเลยนะครับผมนะฮะมี วันนี้ก็ วันจันทร์ก็เตรียมนำส่ง นำส่งตัวไหนลูกยี่สิบห้าลิตรเนาะมียี่สิบห้าลิตรที่เราจะต้องนำส่งแล้วก็ตัวสิบเจ็ดลิตรนะครับผมอ่า Easy ทู นะครับ เดี๋ยวอ่าส่งกันเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะส่งตามออเดอร์ลูกค้า อ้าวมีอีก มีอะไรอีกนะที่มันอ่าช่วยลูกค้าได้เนาะเป็นมอเตอร์ เอ็กซ์ เก้า ที่เวลาอ่าตกแล้วมันชอบเสียอยู่ตรงไหนลูก แกนมอเตอร์ใช่ไหมแกนมอเตอร์อยู่ไหนหวะ แกนมอเตอร์ ไหนเนาะนี่เราก็มีแกนมอเตอร์อีกนะครับ เปลี่ยนเฉพาะแกนมันก็ได้นะครับผมนี่ไม่กี่บาทน้องไม่ต้องเสียทั้งลูกนะครับเออซื้อแต่แกนมอเตอร์ไปเปลี่ยนเองก็ได้นะครับเออนี่นะครับฮะอะไรเราไม่ได้แพงนะครับผมมีครบทุกชิ้นส่วนนะครับ โอเคนะครับ อย่างนี้ก็จะมีทุกศูนย์บริการของเรานะครับผมก็จะส่งไปให้ทุกศูนย์บริการอยู่แล้วนะครับผมจะได้ ช่วยเหลือลูกค้าได้ทันนะครับผมลูกค้าอยากได้อะไรเราก็ตอนนี้ การ จัดส่งเราเริ่มเข้าระบบแล้วนะครับผมขอโทษที่ติดขัดไปประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับ ตอนนี้ของเราที่สั่งเอาไว้ก็ทยอยเข้ามาเกือบทุกวันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีแบตเข้ามาอีก ยี่สิบสามสิบ ลูก แล้วก็วันอังคารเข้ามาอีกสามร้อยลูก วันศุกร์เข้ามาอีกแปดร้อยลูกนะครับ พอเพียงพอแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวแบ่งๆกันไปก่อนนะครับ ตาม ที่ลูกค้าจะสั่งจองไว้เนาะจะได้ช่วยแบ่งเอาแล้วก็ภายในอาทิตย์นี้รับรองว่าแบตเหลือเฟือกันแน่นอนนะครับผม โอเค สวัสดีค่ะ